ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าสมมุติว่านะ สมมุติว่าใครอ่ะที่ชอบแนวทางของเรานะคะ ต่อไปเราจะลงให้ทุก อ่า ทุกในเนี้ยจะมีครบเลยนะคะ แต่ว่าใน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  YouTube ก็จะมีบ้างไม่มีบ้างค่ะ แล้วแต่ว่างนะคะ ทุกคนจะก็จะไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับ YouTube นะคะ ว่างก็ลงคลิปไม่ว่างก็ไม่ลงได้ลงคลิปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในกลุ่มอันเนี้ยก็คือจะได้จะลงให้ตลอดเลยนะคะ ครบทุกหุ้น ปีใหม่ก็จะต้องลงแน่ๆเลยไม่แน่ใจนะทุกคน อ่ะ นี่นะคะ ครบ ลาวอาเซียนค่ะ ลาวอาเซียน ลาวสามัคคีสี่ดีแหละ ไปเรื่อยค่ะ จะครบไหมแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าจะครบไหม ว่าหนูจะลงให้ครบไหม อ้าวทำไมสีดำสองอันเลยล่ะเนี่ย แก้วจ๋า แก้วตา โอเคถูกแล้ว แนวทางของเราก็จะมีอยู่ สองสูตรนะ ปากกาหมดแล้วอะ จะต้องทิ้งแล้วมั้งเนี่ย หาเงินซื้อปากกาก่อน มีเก้าสองก็ต้องมีหกสองนะ ทุกคน ติดไว้นิดหนึ่งนะคะทุกคน สองศูนย์เก้าค่ะ ถ้าสองศูนย์เก้าก็สองศูนย์หก ประมาณนี้แหละ เน้นนะฮะ คนสองตัวก็พอแล้ว สามตัวมันยากนะ สำหรับ เรานะ คือยากมากนะคะทุกคน มันยากมากๆเลยนะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สองตัวก็ให้ได้ก่อนเถอะเนาะ <coughs> ตามภาษา อาจารย์เดาครับผม เห็นไหมอาเซียนนะฮะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะ แต่ก่อนเราทำสี่หุ้นในคลิปเดียวเราไม่ไหวแล้ว สองหุ้นในคลิปเราไม่ไหว มันมันยาวเกินไปแล้วก็เลย นะคะ นี่คือคู่หูดูโอของเรานะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคนชัดไหม นี่นะสำหรับ อาเซียนค่ะทุกคน นะ ชอบสีดำไปสีดำ ชอบสีแดง สีเขียวไปได้เลยนะฮะ ไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ